นี่เป็นการแสดงการทำงานประตูไฟฟ้า hyundai H วัน ของทาง P ทู บี AUTO นะครับ ตอนนี้เราพัฒนาขึ้นมาเป็น สอง เวอร์ชันนะครับ มีเวอร์ชัน Standard กับเวอร์ชัน alphard นะครับ ด้านนี้ของเวอร์ชัน alphard นะครับผม เวอร์ชัน alphard จะต่างกับเวอร์ชัน Standard ตรงที่ว่าการทำงานจะเหมือนเวอร์ชัน Standard นะครับ เพียงแต่ว่าขณะที่รถเนี่ยอยู่ทางลาดชัน จะสามารถเปิดและปิด ช่วงที่จะเปิดสุดและปิดสุดจะมีการ slow เหมือน alphard ด้วยครับ ขณะนี้เนี่ยท้ายรถอยู่สูงกว่าหัวรถเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ นี่นะฮะ ขณะถอยสุดเนี่ยจะช้าลงด้วยลดแรงกระแทกครับ ขณะปิดก็จะช้าลงนะครับ ลดแรงกระแทกครับ นี่นะครับ นี่ขณะปิดนะครับ ขณะปิดก็จะช้าลงด้วยครับผม นะครับ นะครับ เพียงแต่ว่าขณะเปิดและขณะปิดเนี่ยจะมี slow เหมือน standard แต่ว่าเมื่ออยู่ในทางลาดชันเนี่ย slow ยังคงทำงานอยู่ตามปกตินะครับ ทำให้ช้าเหมือน alphard นะครับ ระหว่างรถกับประตูก็ไม่มีสายถึงกันนะครับ สั่งเปิดสั่งปิดได้อย่างอิสระเหมือนกันนะครับ กรณีเปิดอยู่เราสั่งให้หยุดได้นะครับ แล้วสั่งเปิดต่อได้ครับ หรือปิดอยู่เราสั่งหยุดนะครับ แล้วก็สั่งปิดต่อได้ครับ โอเค อันนี้เป็นเซ็นเซอร์กันหนีบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นแผง control นะครับ โอเคครับ